โลโบ number one เดี๋ยวต้องมาลองค่อยลองดูตัวนี้สักหน่อย มันแพ้ มีตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ย <laughs> ตัวเดียวใช่ไหม ไหนดูซิ เกียร์อะไรวะ มีเอฟเฟกต์ล้าง debuff และเมื่อสถานะภูมิคุ้มกัน oh my god ลอง ลอง นิดนึง นิดนึง
今日はいい天気っすね。
อือหือ
えい。
เอาเดี๋ยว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  รีบ รีบไปไหน เอา เดี๋ยว buff แนวนี้ พอได้ได้ไป support นี่ด้วยกันไง ป้องกันในแนวเดียวกันได้
終わりです。
จึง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  แล้วก็ไป buff นี่ก่อน ลืมอีกแล้ว น่าจะ buff ก่อนแล้วก็ค่อยนั่น โอ้ย โอ้ตีเบิ้ลเลยว่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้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 ว
我が同胞は私が守る。
อ่ะใส่ Steel Body
は
แชร์วิญญาณไป
あ、負けないっすよ。
ตีมา ตีมาเลย โอ้โห มีหนาเว้ย หนาหนา
行きます。
อืมยิงสวน เอาดิ เอาดิ หนานะบอกให้ อืม หนานะ บอกแล้วว่าหนานะ
行きます。
จึง หนึ่งจึง มารีเบลไป เรียบร้อยครับ ปิดฉาก เรียบร้อย หัวทิ่ม <laughs> อย่างจึ้ง
おお、自分もなかなかやるっすね。良いお掃除日和ですね。
มาอีกแล้ว โอ้บีเซเบอร์ แล้วตีมันติดสถานะแบบ น้ำแข็งกัดอะ ไม่ใช่หมาแล้วเนี่ยมากัดทำไมเนี่ยฮะ
気を抜くな。
บัฟเกาะมา ยิงสามดอกติดกัน
行きます。
เอ้าเผลอเกิดกดผิด <laughs> เวน ไม่เป็นไร เอ้ย เอ้ย ยังไม่หมดมาเป็นชุด
そうっすか。負けないっすよ。
แชร์บาดแผลหน่อยจ้า รับไปเลย นี้ เตียบอดี้ มา อย่างนั้นก็กันได้ระดับหนึ่งแล้ววะ มา เอาอะไรไปนั่นดี ตีด้านหน้า สองหมื่น อ่ะยิงเลย
終わりです。
จึงจึงจึง โอ้ย ติด Steel Body หนึ่งปาก สองปาก โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
これが復讐のために磨いた我が力。くらえ！
อันนี้ เพิ่มตาคริ
慈悲はありません。
อืม ซ้ำ อีกสักทีนึง
お姉様、ご覧くださいませ。
สี่หมื่นห้า แรง แรง บอกว่าแรง แรง <laughs> โอ้ย โอ้โห เสียเลือด เสียเลือด เสียเลือด
行くっす。
อีกคิดสึ ยื้อไปก่อน ยื้อไปก่อน อดทนไว้ อดทนไว้
我が同胞は私が守る。
ป๊าบ แล้วก็ มาริเบลสอย สามหมื่นห้า แรงโคตร <laughs> อุ้ย ยิงสวน เรียบร้อย เครื่องดับ <laughs> เอาสิ
また一歩復讐へと近づいたな。
เล่นมานานแล้วคือแบบตึงมาก ภายในเก้าเทิร์น เข้าท่า เข้าท่า ไม่เป็นไร ถ้ามันตึงมาเราก็ตึงกลับ
今日はいい天気っすね。
มาเลย เจ้าแพะ อันนี้ไม่น่าใช่แพะดำ น่าจะแพะขาวแล้วล่ะ <laughs> อันนี้น่าจะแพะขาวละ มา สร้างกรอบไปก่อน เดี๋ยวค่อยนี้ก็ได้
どうすか。
แปะไป อ่า ตีปกติ เพื่อเอาบัฟอันนี้ไปก่อน ให้มานั่งวางแผนกันดีๆแล้ว อันนี้ และอันนี้ จึกจึกจึง ฟาดมา ไม่เข้า ตีโอ้โหมันตีเสร็จปุ๊บ ยิง missile ต่อ โดนยับยับโดนยับยับ อ่ะ แล้วก็
行くっす。
เสียสละ
負けないっすよ。
แปะไป แผ่วิญญาณ
これが復讐のために磨いた我が力。
ลืมอีกแล้ว <laughs> น่าจะหักนี่ก่อน เออเอาเหอะ
打ち抜きます。
จิ้ว อุ้ยลืมใส่ Steel Body สวยละ <laughs> ไม่เป็นไร มีนี่อยู่อุ้ย โลแทบหาย หนามาก บอกแล้วว่าเอมิเลียละหนามาก น่าน่าด้าทนแล้วก็เอมิเลียแล้วล่ะอันเนี้ย มา ซัดต่อเลย
この槍、魔を打ち砕いてみせます。
จิ้ว โบมเขาให้ แล้วก็มาริเบล
お姉様、ご覧くださいまし。
จัดไป สามพันเจ็ด สามหมื่นเจ็ด โอ้โห สามพันเจ็ดอะไรวะ โคตรเบาเลยอย่างเงี้ย เอา ไหนต่อดี ดีกว่า ใส่โล่ซ้อน Steel Body เอาอะไรดี เอาอะไรดี เอามาริเบลไปนี่แหละ ตีมา ตีมา โบะ สองที โบะไม่เข้า ตูม <laughs> ไม่บอกแล้วก็เป็น Armor Core ให้ตายเหอะ นั่นนายหรือเปล่าหกสองหนึ่ง ไม่ใช่แล้ว
我が同胞は私が守る。
โอเค อันนี้ เพิ่มการกายภาพ
えい。
ไม่ได้อ่านดูว่าแบบตัวนี้ตีกายภาพหรือว่าตีอะไรเลยนะ
聞いた。
はっ。
มา จึงจึง อืมสี่หมื่นโคตรแรงโคตรแรง มาเด้
行きます。
หมื่นสี่ เอามามามา ยิงสวน
行きます。
โอ้ยิงสวนอีกแล้ว <laughs> เรียบร้อย เอาดิ เนวตะยิงสวนน่ะสวนกลับไปเลยไม่แคร์ด้วยเอาสิ เออ ตอนนี้เวลา
いいお天気ですこと。
สี่ทุ่มแล้ว มาอย่างเงี้ยเราก็ได้เปรียบ อย่าบัฟ ให้นายุตะ
はあ。
ใส่โล่ ตี
おりゃ
ยิง
ー。はっ。
หนาขึ้นนะเนี่ย หัว โหถ้าเราไม่มีตัวคารินนี่คือจะทำยังไงดีวะเนี่ย <laughs> มา แล้วก็ หักเกราะไปเลย
我が同胞は私が守る。
หักเกราะเสร็จปุ๊บ ใส่โล่
いくっす。
อีกคือสึ
負けないっすよ。
มาแชร์กันแบบแผลกันหน่อย นิวตะยิง
慈悲はありません。
แล้วก็ มาริเบลบัฟ อุ้ยโอ้โหแรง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 โคตรแรงโคตร แรงมาก ยิงสวน โอเค ตาเราบ้าง my turn Steel body แล้วก็เดี๋ยวนะ อันนี้เราไปยังวะ ขอดูหน่อย เราเคยพาไปหนึ่งแล้ว โอเค มีซ้อนอีกต่ออีกบัฟหนึ่ง สามหมื่นหก มันเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย ให้ยิ่งสูงเนี่ย ไป ยิงอีก หมื่นเก้า โอ้ย ไม่หมด
これが復讐のために磨いた我が力。
มาเคลียร์ทิ้ง แตกต่อไป
くらえ！
<laughs> หักเกาะไปเรื่อยๆ อัตลักษณ์ โดนลบไปแล้วเหลือศูนย์แล้ว ตอนนี้ป้องกันกายภาพ ไม่เหลือแล้ว บอกแล้วไม่เหลือ
はあ。
ติม แล้วก็บัฟ ให้
力を！
ให้มาริเบลแล้วกัน แล้วก็ฟาด แล้วก็ฟาดต่ออีกยกหนึ่ง
お姉様、ご覧くださいまし。
สี่หมื่นหก แรงโคตร เอ้ย โอ้โห
何？バカな！
行くっす。負けないっすよ。
มาแปะ ไหนจะเป็นรูปยังไง แผ่วิญญาณสองเทิร์น โอเค มันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็
これでどうですか？
จิ้วจิ้วจิ้ว แล้วก็อีกจิ้วหนึ่ง
慈悲はありません。
ไม่เธอนี้ก็เธอหน้าต้องต้องโดนนะอะ อืม ลดอีเทอร์ด้วย เอาสิ
打ち抜きます。
ยิงสวน <laughs> ดิ้นถึงกับดิ้น ห้าวเหรอห้าวห้าว ห้าวไปกินธนูไปแล้วกันนะ <laughs> เฟด แต่ยังไม่ได้แบบไปปั้นเลยนะ ก็เลยแบบว่า skill น่าจะยังออกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อันนี้แหละยูเลก็ถือว่าเป็น เป็น choice ที่ดีเหมือนกัน เพราะว่ามีตัว เอ่อสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าเวลาใช้แบบ ulti เงี้ยได้ได้ฟื้นเลือดด้วยให้กันในทีม มา ขึงขังกันหน่อย มาตั้งใจตั้งใจ buff ใส่เกราะ ฟาด ยิง
これでどうですか？
แรง แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ ไม่เท่าไหร่ ซีบอดี้มาก่อน
我が同胞は私が守る。
หักเกราะ ปืด เหลือเกราะเท่าไหร่แล้วนั่น โอ้ลบ เพิ่มมานิดนึง เพิ่มมาตึงเดียว โอเค เดี๋ยวเอา อันนี้
行くっす。
อีกคิดสิ
負けないっすよ。
แผ่วิญญาณไป แล้วก็ เอาอะไรดีวะ เดี๋ยวนะ เอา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  ฟาดธรรมดาไป
食らいなさい。
ฟาดมา ไม่โดน ไม่เจ็บ ยังไงก็ไม่เจ็บ <laughs> ทำยังไงก็ไม่เจ็บ
お姉様、ご覧くださいまし。
นะ ห้าหมื่นโคตรแรงแรงโคตร ยิงไปอีก
行きます。
จิ้ว เดี๋ยวเก็บอันตีไว้ อย่าเพิ่งรีบ ตอนนี้ ใช้วิญญาณเหลือรอบเดียว เอมี่น่าได้ได้รอบหน้าอยู่ เดี๋ยวไว้ต่อ stack รอบหน้า นี่ก็เดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้ ล้าง debuff มีใครติด debuff อะไรไหม มี มีมาริเบลคนเดียว เอามาริเบลไป เดี๋ยวค่อยวน turn วนไปเรื่อยๆ มา
もう。
อืม โอเค หมด หมดรอบ หมด turn
どうすか。
โดสกะ
行くっす。
ใช้บาดแผล
負けないっすよ。
อีกต่อหนึ่ง
我が同胞は私が守る。
ซ้อนอีก แล้วก็มัฟให้มาริเบล
力を。
ใช้ติดรอบหน้า ยิงมา อุ้ย
もう。
ฟาด ไม่เจ็บ ฟาด ไม่เจ็บ <laughs> เรียกได้ว่า เอมิเลรับจบแล้วตอนนี้ <laughs> รับจบ
この矢で魔を打ち砕いてみせます。
อืม สองหมื่นเก้า มาริเบลตบไป
ご覧くださいまし。
สามหมื่นเจ็ด โหมันโดนอันนี้นี่ว่า
これが復讐のために磨いた我が力。くらえ！
มา เดี๋ยวค่อยใส่รอบหน้า นี่ไป
行きます。
เรียบร้อยสะดุ้ง เหลือกีตาร์ ฮะ มันแชะ เดี๋ยวบัฟหายไปไหนวะ บัฟ โห มันล้างบัฟทิ้งแล้วแน่ๆเลย ดูแล้วอะ
切り裂く。
เคลียร์ก่อน เอาสิ เอาสิ อันติเกตเต็มละ ใส่ก่อน แล้วก็สวน สามหมื่นเก้า ยิงมา ติดเตียบอดี้ <laughs> บอกเลยว่าต่อให้เลือดลด ยังมีคารินคอยซับอยู่
行きます。
มา
行くっす。えい、負けないっすよ。
ยกเซต <laughs> เอาดี
これが復讐のために磨いた我が力。くらえ！
ฮิวซับทั้งสองคนจะเอาอยู่เหรอ ถามหน่อย
力を！
มาปรับให้มาริเบลไป เธอที่เจ็ดละ ไม่ตายเธอนี้ก็ตายเธอหน้า เอาดิ เฮ้ยังอีกเหรอ โอ้โห มันหนาเหลือเกิน มันหนา เรียบร้อย <laughs> เครื่องยนต์แตก
当然の勝利ですわ。
มีห้าตัวละ โอ้ยอยากกดซาร่า แต่ว่าใจนึงก็อยากกดอันนี้ด้วยเนี่ย กดเฮเลน่ารอบต่อไปอ่ะ โอเค ครบละ เสร็จ quest ครับผม ครับ มาเดี๋ยวลองอันนี้บ้าง โอ้โห เดี๋ยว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  โอ้ my god แล้วมันมีแบบใส่ support ด้านหลังอีกสองตัว <laughs> ตัวแรกก็ว่าแย่แล้วจะมีสองตัวอีกเหรอ อ้าวมาดิ มาดิ มาดิ เออ ให้คิดว่าแน่ คิดว่าเจ๋งเข้ามา เอาดิ โอ้โห สามไหมเหรอ
あら、いいお天気です。
นี่ตัวเดียวก็แบบ อันนี้อยู่แล้วอะ อือหือ มามา ปั๊บเกาะ กันกายภาพ อ่า ปั๊บมาริเบล ให้มาริเบลดีแหละดีกว่า มันจะได้แบบว่าไป combo กับตัวของ อ่า ยูเรีย อื้อหือ
私が負けるなんてありえませんわ。
โอ้ อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> What อะไรวะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเชี่ยอะไรวะเมื่อกี้ โอ้หายหมดเลย โอ้โห ต้องเปิดจริงๆเหรอเนี่ย เนี่ยนะ อ่ะ ต้องเปิดโลกจริงเหรอเนี่ย มันจะได้ทันเปิดเหรอ skill หนึ่งไม่ได้ skill เปิดโลกมันจะทันเหรอ
いいお天気ですよ。
อะไรวะ ทีเดียว <laughs> หายเลย โอ้ what the
ああ。
อย่างนี้ก่อนเพราะว่ามันมีหลายตัว
打ち抜きます。
พยายามลด scope ให้เหลือแค่ตัวเดียว ไอ้สองหลังนี่มันจะยังไงวะเนี่ย อ่า ฟาดมา ฟาดมา
打ち抜きます。
เออ
行きます。
อ๋อเป็นตัวด้านหลัง
私の口をここまでか。
โอ้โห ตะกี้ละสายตานิดเดียว มันยิงแรงกันได้เลยเหรอวะเนี่ย เวอร์เวอร์มาก อะไรครับเนี่ย โอ้เหลือแค่นี้ ไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละ ไม่เอาละไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ยตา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 ย